สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ซอดีค่ะ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးၺႃးၵပ်း ၼွင်ႉ Buakaew KengTung ထႅင်ႈမိူၼ်ၵဝ်ႇယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼွင်ႉ Buakaew ၵေႃႈ တေမႃးတွပ်ႇၶမ်းထၢမ် ပီႈ FC ၶႃႈ တီႈၶွမ်းမႅၼ်ႉမႃး ၼႂ်းတႂ်ႈၶလိပ်ႉၶွင်ၼွင်ႉ Buakaew ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေမႃးတွပ်ႇပၼ်ၼေႃႈ။ ထႃႈတေထၢမ်ဝႃႈ ၼွင်ႉ Buakaew ဢီႈသင်ၼႆ ၶဵၼ်တွပ်ႇတႂ်ႈၶွမ်းမႅၼ်ႉပႆၵမ်းလဵဝ်ၵေႃႈ ၸူပ်းယဝ်ႉ ဢမ်ႇၸမ်ပဵၼ်တွင်ႈမႃးႁဵတ်းၶလိပ်ႉတေႃႇ။ ၼွင်ႉ Buakaew ၵေႃႈ တေမွၵ်ႇဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းတေယၢဝ်းပႆဢိတ်းၼွႆႉၼိုင်ႈ လႄႈၵေႃႈ ထႃႈသူမ်မုတ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶဵၼ်ၵေႃႈလႆႈယူႇ တႄႇဝႃႈမၼ်းယၢဝ်းပႆၵေႃႈ မၼ်းပေႃး ႁဝ်းႁဵတ်းၶလိပ်ႉလီၵႂႃႇ။ လႄႈၵေႃႈ ဢၢတ်ႇၸတေပႅပ်ႇ ႁဵတ်းႁႂ်ႈပီႈပီႈတုၵ်ႉၵေႃႉ တေလႆႈႁူႉဝႃႈ ပဵၼ်သင် คำถามၼႆႉ ၼွင်ႉ Buakaew တေတွပ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ် လႄႈမၼ်းမီးၶำตอบဢီႈသင်လႄႈ ယၢဝ်းၶၼၢတ်ႇၼၼ်ႉ တီႈၼွင်ႉ Buakaew တေတွင်ႈလႆႈမႃးႁဵတ်းၶလိပ်ႉပွၵ်ႇဢိတ်းၶႃႈ။ สำหรับวันนี้นะคะ น้องแก้วก็คือจะมาตอบคำถาม จะมาตอบคอมเมนต์ให้พี่ FC นะคะ จะมีพี่ FC ท่านหนึ่งที่เขาคอมเมนต์มาในคลิปของน้องบัวแก้วนะคะ แล้วน้องบัวแก้วก็ไม่สามารถตอบเป็น เขียนตอบในนั้นเลยตรงได้นะ โดยตรงได้เลยนะคะ น้องแก้วก็เลยแบบ จะมาตอบนะคะ คอมเมนต์ของพี่เขาเนี่ย น้องแก้วขึ้นให้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ พี่เขาบอกว่า สวัสดีครับน้องบัวแก้วและ FC ทุกท่าน ผมมีคำถามครับ FC ช่วยตอบก็ได้ครับ ขอบคุณครับนะคะ แล้วก็จะมีต่ออีก ในคลิปน้องบัวแก้วนะคะ พูดภาษาไทยกับอีกหนึ่งภาษา เรียกว่าภาษาอะไรครับ ผมพอจะฟังออกบ้าง คนในเชียงตุงใช้ภาษาอะไรพูดคุยกันครับ ผมฟังไม่ออกเลย ผมเป็นคนไทยภาคกลางครับ บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปัจจุบันอาศัยอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ ขอบคุณครับนะคะ ก็คือเขาเป็น FC ประเทศไทยเนาะ น้องแก้วก็จะมาตอบว่า ภาษาที่น้องแก้วขึ้นต้นตอนคลิปก็คือตอนคลิปอะ ซอซอดีค่ะ ซอซอดีค่ะ เป็นคำสวัสดีของชาวขืนนะคะ ที่เชียงตุงเราจะใช้หลายภาษาเลยนะคะ เริ่มต้นที่ภาษาขืน ภาษาไต ภาษาพม่า ภาษาไทย แล้วก็จะมีอังกฤษ แล้วก็จะมีอะไรอีกหลายๆ อย่างนะคะ แล้วก็จะมีภาษาจีนด้วย แต่ที่ใช้คำที่น้องแก้วใช้คือเป็นภาษาของขืนนะคะ แล้วก็คือส่วนตัวน้องแก้วเป็นคนขืนนะคะ ก็เลยใช้ภาษาขืนในการทำคลิปแล้วก็พูดคุยในคลิปนะคะ คือคำที่น้องแก้วบอกว่า ซอซอดีค่ะ หมายความว่าสวัสดีค่ะ คำที่บอกว่ายินดีนำนำค่ะ คือคำว่าขอบคุณมากๆ ค่ะนะคะ แล้วก็จะมีภาษาไตอีกนะคะ ภาษาไตก็คือ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ภาษาไตเนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยว่าสวัสดีค่ะ ยินโจมนำนำค่ะ อันนี้จะเป็นแปลเป็นภาษาไทยว่า ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ คือ ภาษาที่น้องบัวแก้วใช้นะคะ ภาษาท้องถิ่นของน้องบัวแก้วเองก็จะเป็นภาษาขืนกับภาษาไตนะคะ จะมีสองภาษาเลยทำไมเชียงตุงถึงได้มีสองภาษานี้คู่กันนะคะ ก็เพราะว่า เชียงตุงอย่างแรก ถ้าหากว่าคน ที่ไกลๆอ่ะที่ต่างเมืองอ่ะเขาจะเรียกว่าเมืองไต เมืองขืนเมืองไต ตอนแรกๆก็จะเป็นเมืองขืนหรือเปล่า น่าจะเป็นเมืองไตก่อนเนาะเมืองไตแล้วก็ค่อยเป็นเมืองขืน มันก็จะเป็นเมืองที่ผสมกันอะเมืองขืนเมืองไต แรกๆอาจจะเป็นเมืองไตอาจจะมีชาวไตอยู่ด้วยอยู่ในเมืองนี้ แต่ โดยการที่ว่าเชียงตุงมีแม่น้ำขืน ก็เลยเรียกว่าเมืองขืนเมืองไต หรือเปล่านะแกก็ไม่แน่ใจแต่ว่า ก็คือเรียกผสมกันว่าเมืองขืนเมืองไตนั่นเองนะคะ ภาษาพูดก็จะเป็นขืนกับไตนะคะ แต่บางคนเขาก็ฟังไตไม่ออก พูดไตไม่ออก แต่น้องแก้วอะได้ทั้งสองภาษานะคะ คือ ไม่รู้สิคนอื่นเขาฟังไม่ออกจริงๆแต่น้องแก้วฟังออกนะ ทั้งภาษาไต ภาษาขืน แล้วก็จะมีภาษาเมืองเหนืออีกด้วย เมืองเหนือก็คล้ายๆเหมือน 12 ปันนานะคะ ก็คำก็จะคล้ายๆกัน บางคำก็จะฟังออก บางคำก็จะฟังไม่ออกนะคะ ก็ ภาษาเนี่ยก็จะมี ที่ใช้หลักๆเนี่ยก็จะเป็น ภาษาขืนภาษาไตสำหรับตัวน้องวงแก้วเองนะ ตัวน้องวงแก้วเอง แต่คนอื่นนะน้องวงแก้วไม่รู้ แต่คนส่วนมากในเชียงตุง 50% 50% เป็นขืนเป็นไตอีก 50% เนี่ย ก็จะเป็นพม่า แล้วก็ จะมีจีนผสม แล้วก็จะมี อะไรอะอินเดียผสมก็มี แล้วก็จะมี จีน มีทุก จะบอกว่าที่เชียงตุงอ่ะคนในเชียงตุงอ่ะส่วนจะมีคนอะไรอาศัยอยู่บ้าง ก็คล้ายๆเหมือนเมืองไทยแหละค่ะ มันก็มีทุกแบบแล้วก็ทุกเผ่าพันธุ์มารวมตัวกันอยู่ แต่สิ่งที่มากที่สุดก็น่าจะมีขืนกับไตนะคะ อันนี้คือเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นภาษาของเราก็เลยเป็นขืนเป็นไตนะคะ แต่ ในเชียงตุงเนี่ยก็ตอนนี้ก็อยู่ในประเทศพม่านะคะ โรงเรียนรัฐบาลทุกๆโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยก็เลยจะเป็นภาษาพม่า เพราะฉะนั้นเราเลยรู้ภาษาพม่า แต่ ส่วนมากที่เราใช้ในตอนนี้ก็จะเป็นภาษาไทย แปลกไหม อันนี้แปลกไหมทุกคนคิดว่าแปลกไหม เรียนภาษาพม่า แต่กลับใช้ชีวิตในประจำวันกลับเป็นภาษาไทย เพราะอะไรใช่ไหม เพราะเราเล่นโซเชียล เพราะว่าเราใช้โซเชียลเนี่ยเป็นการสื่อสารกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปพิมพ์ภาษาไทยค่ะ เพราะอะไรภาษาพม่ามันก็มีนะ แต่มันพิมพ์ยาก แล้วแต่บางคนเขาก็พิมพ์ภาษาพม่า แต่ส่วนมากจะบอกว่า 80% เลยก็คือพิมพ์ภาษาไทยนะคะ แล้วก็ภาษาคืนภาษาไทยล่ะไม่มีหรอ ไม่มีค่ะ เพราะอะไร เราก็ต้องไปมีโปรแกรมอะโปรแกรมของภาษามาใส่เอาเราถึงจะมีตัวหนังสือนั้นๆ แต่คือโทรศัพท์เราซื้อออกมาจากร้านอะมันไม่มี มันมีแค่ ถ้าสมมุติเราซื้อที่เชียงตุงเนี่ย มันก็จะมีภาษาพม่า ภาษาไทย ภาษาอังกฤษจะมีให้3ภาษาในนั้น หรือว่าเราจะไปเพิ่มอีกก็แล้วแต่เรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้เนาะเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากทุกๆคนนะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบใจกันหรือเปล่า <laughs> ก็คือเคลียร์แล้วนะคะว่า <coughs> คำตอบที่น้องบัวแก้วได้ตอบนั่นก็คือ เป็นภาษาขืนค่ะ ภาษาขืน ภาษาท้องถิ่น แล้วก็เวลาที่ ทุกๆคนได้ฟังนะ พี่ FC ทุกคนได้ฟัง น่าจะเข้าใจนะว่าที่น้องบัวแก้วพูดอะคืออะไร เพราะว่าภาษาขืนอะมันก็แปลมาจากภาษาไทย คือจะเป็นภาษาไทยล้านนา ภาษาไทยล้านนาที่เป็นภาษาภาคเหนือของไทย นั่นแหละค่ะ คือภาษาเดียวกันกับภาษาขืนนะคะ ตัวหนังสือก็อันเดียวกันค่ะ ก็เลย บางคำเนี่ยก็คือ ภาษาไทยกับภาษาขืนนะคืออันเดียวกันเลย บางคำนะ มันก็เลยสื่อสารกันได้ง่ายกับภาษาไทยกับภาษาขืน พี่เขาเลยพอฟังออกนะคะ ถ้าพี่นะพี่ FC ทุกท่านเนาะ ถ้าสมมติว่า เราไปดูคลิปอื่นๆอ่ะ จะไม่มีคนที่พูดภาษาท้องถิ่น ส่วนมากเขาจะพูดแค่ภาษาไทยใช่ไหม เขาแนะนำก็แนะนำแค่ภาษาไทย แต่ส่วนคลิปของน้องบัวแก้วเนี่ยจะมีภาษาท้องถิ่นเข้ามาผสมกันด้วย จะมีขืนมีไตมีทุกอย่างผสมกันด้วย เพราะอะไรใช่ไหมคะ เพราะน้องบัวแก้วอยากจะให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของเชียงตุงให้มากที่สุด เพราะว่า เวลาที่พี่ FC เข้ามาเที่ยว คนในท้องถิ่นอ่ะเขาก็ไม่ได้พูดภาษาไทยทุกคนนะ เขาก็พูดภาษาท้องถิ่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆทุกคนฟังคลิปของน้องบัวแก้ว แล้วก็ดูคลิปของน้องบัวแก้วทุกๆคลิปเนี่ย แล้วก็ค่อยๆค่อยๆฟัง ค่อยๆเรียนรู้ ก็จะรู้ว่าแต่ละคำแต่ละประโยค เป็นภาษาไทยเป็นว่าอะไร แล้วเวลาที่ทุกพี่ๆ FC เข้าใจ เวลามาเที่ยวมันก็จะได้ง่ายนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่น้องบัวแก้วอยากจะฝากให้ทุกคน รู้ไว้ว่าเนี่ยอีกหนึ่งความภูมิใจ เอาจริงๆ ตอนน้องบัวแก้วเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆ น้องบัวแก้วก็เริ่มต้นจากภาษาไทยโดยตรงเลย ไม่มีภาษาท้องถิ่นผสมเลย แต่ พอทำมาได้สักพักหนึ่งน้องบัวแก้วก็คิดว่า เอาภาษาตัวเองมาผสมดีกว่า มันจะได้มีอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นด้วย เราก็แนะนำเป็นภาษาของเราไปเลย แล้วก็แนะนำภาษาไทยด้วย ถ้าเวลาไปสัมภาษณ์คนอื่นอ่ะ เราก็สัมภาษณ์เป็นภาษาท้องถิ่นของเราเลย แล้วก็เรามาแปลเป็นภาษาไทยเอาอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็มันจะเป็นอะไรที่โอเคอีกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับคำถามของพี่ที่เขาถามมานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ถามมานะคะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเชียงตุงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องบัวแก้วมาได้เลย ถ้าน้องบัวแก้วตอบได้ในคอมเมนต์โดยตรง น้องบัวแก้วก็จะตอบในตรงนั้นโดยตรงนะคะ แต่ถ้าน้องแก้วตอบได้ไม่โดยตรง น้องแก้วก็จะมาทำคลิปตอบแบบนี้นะคะ แบบพี่คนนี้เนาะแต่ ในช่องของน้องบัวแก้วก็มีนะคะว่าคนเชียงตุงพูดภาษาอะไรกัน แล้วคนเชียงตุงเป็นแบบอะไรยังไงนะคะ น้องบัวแก้วก็คือมีในช่องน้องแก้วทุกอย่างทุกแบบ แล้วก็อธิบายไว้แล้วทั้งหมดนะคะ ก็ฝากทุกคนไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้เลยนะคะ น้องแก้วก็จะบอก รายละเอียดทุกๆอย่างให้ได้ฟังกันแล้วนะคะ ก็ พี่ๆอะเนาะก็อาจจะเพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะบัวแก้วก็มาตอบให้แล้วนะคะว่าเชียงตุงส่วนมากจะเป็นขืนเป็นไตนะคะสองอย่างนี้ขืนไต แล้วก็จะมีพม่าเข้ามาผสมด้วย แล้วก็จะมีจีน แล้วก็จะมี อะไรอีกหลายๆอย่าง แต่ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นี่น้องแก้วก็หวังว่าจะเป็นความรู้ให้กับทุกๆคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ FC ที่คอมเมนต์มานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ FC ทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีนำๆค่ะ ตันปอเมปี้น้องตี้หื้อกำลังใจช่องน้อง Buakaew KengTung ค่ะ ยินดีนำๆค่ะ ปี้ FC ก็ตี้คอมเมนต์มาหื้อน้องบัวแก้วไลมาเฮ็ดคลิปบอกเมื่อนี้ค่ะ เมืองเจียงตุงของเฮานั่นเนาะ ก็ใจ๊ภาษาขืน ภาษาไต เวลาอู้กั๋นก็เป๋นขืนเป๋นไต มื้อนี้ค่ะ ก็มื้อนี้ไลมาบอกกล่าวหื้อปี้ๆน้องๆเฮาไลฮู้ว่าเมืองเจียงตุงเฮานี่นั่น ส่วนมากเปิ้นใจ๊ภาษาอีสังกั๋นนี่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปใหม่นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ